จริงไหมล่ะวันนี้ผมโกหกท่านพี่น้องเหรอ ผมโกหกท่านพี่น้องหรือท่านพี่น้องคิดดูซิว่าท่านพี่น้องจะหากจะด่าผมด่าเพราะผมพูดผิดหรือด่าเพราะผมพูดถูก ถ้าหากด่าเพราะผมพูดถูกด่า มา ผมจะได้ไปเอาผลบุญ แต่ถ้าหากด่าเพราะผมพูดผิดเอาหลักฐานที่ถูกต้องมาซิว่ามันได้มันถึงมันทำในยุคนบี เพราะนบีไม่เคยทำไงท่านพี่น้องเคยไหมนบีทำแล้วซอฮาบะห์จะบอกว่าเฮ้ย ไปอ่านดุอาให้นบีที่ปากหลุมซิไปสอนนบีที่ปากหลุมซิไปสอนซอฮาบะห์คนนู้นคนนี้คนนั้นที่ปากหลุมซิมีไหมหลักฐานที่ถูกต้องที่ชัดเจนที่ซอฮีฮ์มีไหม ซอฮาบะห์ไม่มีตายเลยยุคนบีน่ะตอนนบีอยู่มีซอฮาบะห์ตายไหมเยอะแยะมากมายในสงคราม ทั้งภรรยาทั้งลูกทั้งซอฮาบะห์ที่เป็นคนสนิทกับนบีตายเยอะแยะมากมายมีไหมที่นบีจะบอกว่าเอาเราซอฮาบะห์วันนี้ซอฮาบะห์ตายเยอะเหลือเกินในสงครามอูฮุดพวกเราไปยืนกันที่ปากหลุมแล้วไปอ่านดุอาให้พวกเขามีไหมหะดีษสักบทหนึ่ง วันนี้เราไม่ได้ตามหาโต๊ะกีโต๊ะวังเราทำอะไร แต่วันนี้เราตามหาว่ามีตัวบทหลักฐานไหมที่นบีและซอฮาบะห์เขาทำกัน ถ้าหากตามหาแค่เพียงมีหนึ่งคำพูดของคนนั้นคนนี้เขากล่าวไว้ และสิ่งที่เขากล่าวน่ะกลับไปถึงซอฮาบะห์กลับไปถึงนบีกลับไปถึงอัลกุรอานหรือเปล่า ถ้ากลับไปไม่ถึง ก็เป็นเหมือนคำพูดของคนทั่วไป เพราะ ปราชญ์ที่เขาอยู่ในสี่มัซฮับนะท่านพี่น้อง เขาไม่เคยให้เรายึดติดเขาเลย เขาให้เรายึดติดเขาไหม เขาให้เอาคำพูดเขาเหนือกุรอานเหนือหะดีษไหม เขาไม่เคยนะท่านพี่น้องเราเองต่างหากที่หัวจมปักอยู่กับเขา นั่นหมายถึง จมปักอยู่กับผู้รู้ครูบาอาจารย์จนทิ้งคำพูดของผู้รู้ครูบาอาจารย์ที่เรารับไม่ได้แต่ปราชญ์ที่เขาอยู่ในสี่มัซฮับเนี่ย เขาไม่เคยให้เราจมปักอยู่ในคำพูดของเขาแต่คำพูดของเขาขัดกับกุรอานขัดกับหะดีษ ให้เลือกเอากุรอานกับหะดีษและทิ้งคำพูดของเขานั่นคือคำกล่าว แต่เราเองใช่ไหมล่ะที่วันนี้เราเนี่ย อาจารย์คนนั้นบอก โต๊ะครูคนนั้นว่า อิหม่ามคนนั้นบอก เราไปไม่ถึงตัวบทหลักฐานเราเลือกในสิ่งที่เราอยากจะทำไม่ใช่เลือกในสิ่งที่ศาสนาอยากให้เราเป็น ไอ้คำว่าเลือกในสิ่งที่เราอยากจะทำก็เพราะเราอยากจะทำไง เราไม่ได้เลือกในสิ่งที่ศาสนาอยากจะให้เราเป็นแบบไหน แต่เราเลือกว่ากูอยากจะเป็นแบบไหน ผมจึงบอกว่าท่านพี่น้องวันนี้เนี่ย ถ้าหากจะกลับไปหาอัลลอฮ์และไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์และตอบอัลลอฮ์ให้ได้เนี่ยต้องตอบว่าอัลลอฮ์อยากให้เราเป็นแบบไหนเราควรปฏิบัติแบบนั้น ไม่ใช่เพราะเราเนี่ยอยากจะเป็นแบบนั้น แล้ววิ่งไปหาหลักฐานมาบอกว่าก็มีหลักฐาน ไอ้หลักฐานก็ต้องดูเหมือนที่อาจารย์บาซินบอกว่าดูด้วยว่าซอฮาบะห์ทำไมหลักฐานมันไปอยู่ที่ใคร เขามีการขัดแย้งกันไหม ไอ้ของที่ถูกไม่มีการขัดแย้งนะไม่เอาแต่ไอ้พอเรื่องเขาขัดแย้งอ่ะเอาไปเอาทัศนะที่มันอ่อนและบอกว่าฉันจะทำแบบนี้แหละหลับหูหลับตาทำเราอย่าเป็นมุสลิมแบบตาบอดคำช้าง ตาบอดคำช้างคืออะไร สาวว่าใช่ในเรื่องที่เราเอามาปฏิบัติเรื่องของศาสนาต้องตาสว่างและมองที่ตัวบทหลักฐาน พูดอย่างยากคือต้องแหกตาดู ดูสิเนี่ยว่าตัวบทหลักฐานเขาว่ายังไงในเรื่องของศาสนาไม่ใช่ตาบอดคำช้างคือ เฮ้ยเข่าปะเนี่ยเข่าหรืออะไร นี่ตูดหรืออะไร ไม่ใช่แบบนั้นต้องไม่ใช่ตาบอดคำช้างแล้วบอกว่าไอ้ตรงนั้นสาวว่าไอ้ตรงนี้ก็สาวว่าไอ้ตรงนี้ก็สาวว่าแต่ต้องมีตัวบทหลักฐานที่ชัดเจน ทางตาของเราดูพินิจพิเคราะห์ตัวบทหลักฐานว่ามันถูกกับเรื่องไหมมันใช่ไหม